บัตรอัพเยอะมากเสียใจ จริงเหรอครับ ทำไมทำอย่างนั้นกันล่ะ Releasing the voice how I pronounce your name or please speak English. English. What song do you like sing? อ๋อ ช่วงนี้เหรอ น่าจะเป็น Santa doesn't know you like I do. Say hi. ไม่ได้เล่นวาโลมั้งไหมไม่ได้เล่นเลยครับ แต่ละแบบล่าสุดคือ เมื่อประมาณน่าจะเมื่อวาน เหมือนแบบมีเวลานิดหนึ่งก็เลย ซื้อไอ้ PGA มาเล่นกอล์ฟ TLE เติ้ลเติ้ล เติ้ล วงหายยังคือวันนั้นน่ะล่าสุดที่ไปออกรอบอ่ะก็ คือ ตีไม่ได้จากเหล็กที่แบบเคยตีได้แบบ มันตีแล้วมันแบบตรงรอนิดนึงอะไรเงี้ยพอตีล่าสุดคือแบบ ตีหลังลูกบ้างแล้วก็เฟดบ้างแบบแต่ยังโชคดีที่ตีโดน โซโล่อัลบั้มเวน โอ้ I don't know เลยอะ กล้ามพี่เต้นยังอยู่ดีไหม อาจจะยัง แต่เดี๋ยวปีหน้า จะกลับไปละจะ จัดตารางใหม่ What's your favorite color? Black, red, and green.
First one อยู่ในห้องได้ก็ say a good what good night. Animal เหรอ The puppy dog. อะไรนะ ตอนนี้คือ <coughs> กำลังพยายามตั้งใจอ่านอยู่ แต่มันอ่านไม่จบอะ คือว่า ไปกินข้าวก่อนได้ครับ ใครไปกินข้าวกินให้อร่อยครับ 你好 I don't understand what you're saying. Saying soft word. ร้องไงนะ แอบนักเรียนมาดูไลฟ์เมื่อกี้มีนักเรียนแอบคุณครูมาดูไลฟ์ตอนนี้คุณครูแอบนักเรียนมาดูไลฟ์อะ ว้าว Support you forever. อุ๊ย พี่เล่นเชียร์บอลพรีเมียร์ลีกไหมครับเชียร์ครับผมแต่ฤดูกาลนี้แทบไม่ค่อยได้ดูเลยครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วแบบว่าเซ็ง ก็เลยฤดูกาลนี้ก็เลยแบบ ดูน้อยมาก คาริเหรอครับสวัสดีครับพี่คาริ พี่คาริได้บงหรือยัง31ขึ้นกี่โมงเขาบอกเวลาหรือยังครับ เขาน่าจะที่ไอคอนน่าจะบอกแล้วใช่ไหมนะ ที่ สยามบอกหรือยังนะ You forgot yeah <laughs> yes I forgot นะเพราะว่าไอไม่ค่อยได้ร้องนะ เอาบอกแล้วใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่ อ้าว มาเหรอ ใช่ครับไอคอน1 ทุ่มแล้วก็5 ทุ่ม หนูแอบครูมาดูไลฟ์เมื่อกี้ครูก็แอบหนูมาดูไลฟ์เหมือนกัน ปาโลอยู่ rank ไหนโอ้ยตอนนี้ไม่ได้เล่นเลยครับถ้า re-rank โอ้โหคิดว่าไม่ได้เล่นประมาณ2 season น่าจะอยู่ประมาณ จะหายน่าจะอยู่ Diamond นะครับแค่ประมาณ Diamond You are the best. Thank you. Can you speak อะไรนะ What your favorite song? เพลงอะไรดีอ่ะ What song? Hidden Track ของ Trinity แหละครับร้องไงนะ นั่นเชียร์ทีมอะไรครับ Manchester United เขาเนี่ย Can you say hi if you พูดอยากไปโอลด์แทรฟฟอร์ดอยากได้อะไรจริงปะเนี่ย อยากไปเหมือนกัน เคยมีความฝันว่าอยากไปโอลด์แทรฟฟอร์ด สักครั้ง Do you know Philippines? Yes, I know. ขอดูหน้าเฟิร์สหน่อย เต้นอยู่คนเดียว กำลังดูอยู่ โอ้ย <coughs> เดี๋ยวต้องไปแล้วนะทุกคน ว่าจะไปเปลี่ยนชุดละ เดี๋ยวไปทำงานก่อนครับ เดี๋ยวเจอกัน ในไลฟ์คืนนี้ตอน 1 ทุ่ม บ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณนะครับที่มาคุยกัน คนเยอะมาก ไปนะทุกคนนะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจสอน ตั้งใจทำงานนะครับ โอเคครับ ก็ ตั้งใจทำงานนะทุกคน ใครเป็นแบบว่าคุณหมอก็ ตั้งใจรักษาคนไข้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนครับ